สาวแซออ in ฟินแลนด์อยากจะชวนแฟนๆไปเก็บเห็ดด้วยกัน เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวันขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซออ
สวัสดีทุกคนจ้า แสงอะไร ป่าเนี่ย มีแต่ดอกงามงาม เหมือนใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้า ตามมาเด้อ ว่าจะหลายขนาดไหนป่านี่ ตามมาตามมา เนี่ย มีแต่ดอกงามๆด้วยพี่น้องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หลังจากที่เอาไปเก็บรถแล้ว คุหนึ่ง กลับมาใหม่อีกจ้ะ โอ้ย อันนี้ คิดไม่ถึง แขนสั่น งาม เห็ดมันปูเก็บนานๆเข่า เล็บเหลืองหมดเลยจ้ะ ขนาดถุงมือมันก็ยังเหลือง ใส่ถุงมือเก็บมันก็ไม่ฟีนอีกแกเนาะ ทำไงได้ เพื่อความสวยงาม ใส่ถุงมือดีกว่า เล็บดำขี้เหร่รับไม่ได้ อ๋อเดินมาเจอกลุ่มหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ทางมัน ลาด นี่จ้ะ ทางมันชัน มันเป็นเนินเนาะ แต่อาจจะตัดขาให้ดูไม่ได้ จะเก็บให้ดูอย่างเดียวเด้อ งอกในซอกเห็น ดอกอ่อนๆน้อยๆอยู่เลยจ้ะ ใส่หมวกก่อน จะได้ไม่เปื้อนดิน มาเจออีกกลุ่มแต่เหลืองงามเกิน ดอกอ่อนๆแบบนี้ชอบชอบ แฟนมาหิวขุถังไปเก็บในรถหายจ้ะ ปวดหัวไหล่ ปวดแขนหิวหลาย ปีนี้เฮ็ดมันหลาย รถอยู่ไกลมันก็เลยต้องหิว นัก ก็ไอยอนมันนักนี่เองถึงเดินขโมยน่ะ แต่กระทั่งแต่จ้ะ ฟาดเคาะไปเนาะ หลอนไปวันหนึ่งจ้ะ ว่าจะดีขึ้น ฟังนี่ งามเกินจ้า กลุ่มน้อยแต่ก็สวย มาช่วยออกเก็บกันเนาะ อืมเสีย เน่า อือฮะ เสียละเสียดาย จะพา พี่น้องมาดูอันนี้ เหมือนหนวดฤาษีกันจ้ะเต็มต้นเลย นี่น่ะ เหมือนหนวดฤาษีบ้านเองเกน เป็นฝอยไฟฝอย เนี่ยเต็มต้นเลยจ้ะ ออก อย่างหลายเลยจ้ะ ต้นสน ต้นมันก็หลายจ้ะ มาดูใกล้ๆกันใหม่ มันเป็นเหมือนหนวดฤาษี เนี่ย ฝอยๆยังไงนะ เหมือนไหม เหมือนหนวดฤาษีกัน เต็มต้นเลย มีแต่ดอกงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ สวยสวย คลิปนี้ ก็ขอลากันเลยเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ออดานา ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย